สวัสดีค่ะทุกคน แพรจาก Channel Dogra Knit นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนเทคนิคพื้นฐานของการลดห่วงนะคะสำหรับการถักนิตติ้ง คือโดยปกติแล้วเนี่ยบางทีเวลาเรานึกถึงการลดห่วงนะคะ เราอาจจะคิดโดยอัตโนมัติว่าการลดห่วงก็คือการถักสองห่วงพร้อมกันก็ลดห่วงแล้ว แต่จริงๆแล้วเวลาที่เราถักสองห่วงพร้อมกันนะคะ หรือที่เรียกว่า knit two together นะคะ มันก็จะเป็นเทคนิคหนึ่ง พอเราทำ knit two together เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าอธิบายก็คือว่ามันไม่ได้เป็นการลดห่วงแบบตรงกลางนะคะ มันจะเอียงข้างก็คือการลดห่วงที่เรียกว่าเอียงขวาหรือ right leaning decrease นะคะ อันนี้ก็คือการ knit two together ดังนั้นน่ะ คือเวลาที่เราลดห่วงเนี่ย มันจะต้อง work กับห่วงสองห่วงนะคะ พร้อมๆกัน ดังนั้นน่ะ มันจะเป็นการที่ห่วงหนึ่งทับอีกห่วงหนึ่ง เช่น ซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้าย ยังไงมันก็จะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งอย่างนี้ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ลดห่วงแบบ เอส เอส เค ทู knit two together นะคะ จริงๆอ่ะเทคนิคแค่สองอันเนี้ยเราก็สามารถถักเสื้ออะไรได้เยอะแยะแล้ว แต่เราจะแถมให้อีกอันนึงเป็นการลดห่วงแบบตรงกลางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยจากการลดห่วงแบบ knit two together แบบนี้ค่ะ การลดห่วงแบบที่หนึ่งนะคะ หรือการ knit two together ก็คือการลดห่วงที่ทำให้แถวเนี่ยมันเอียงไปทางขวาแบบนี้ แล้วเราก็ทำให้มันมีขอบทั้งหมดสามห่วงตรงริมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการขอบสามห่วงแบบนี้เราก็จะเหลือทั้งหมดสี่ห่วงก่อนที่เราจะถัก knit two together ค่ะ แต่เพื่อนๆน่ะสามารถทำให้มันมากกว่าสามหรือน้อยกว่าสามได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราอยากได้ขอบสามเนี่ยเราก็ต้องเหลือสี่ห่วง แล้วเราก็ถัก knit two together ก็คือเหมือนการถัก knit ธรรมดาแต่ถักสองห่วงพร้อมกันแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วลดไปแล้วนะคะ จากนั้นอีกสองห่วงก็ถักธรรมดาเลย เรียบร้อยค่ะ การ knit two together คือปกติเวลาที่เราลดห่วงเนี่ย ด้านหลังนะคะที่เป็นลาย purl อะเราก็จะ purl โดยไม่ลดห่วงค่ะ เพื่อให้มันไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเรามาทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหลือสี่ห่วงนะคะ ก็ knit two together ได้เลย การลดห่วงแบบที่สองนะคะ หรือการ เอส เอส เค ทู นะคะ ก็จะเป็นการลดห่วงที่เอียงซ้ายแบบนี้ค่ะ วิธีการนะคะก็คือ เรามีขอบอยู่ทั้งหมด สามห่วงตรงขอบนะคะ ดังนั้นอย่างแรกเลยเราก็เริ่มจากการถักสองห่วงแรกก่อนค่ะ ถักนิดธรรมดาสองห่วง จากนั้นนะคะ เวลาที่เราจะลดห่วง เอส เอส เค ทู ก็คือ S อ่ะก็คือ slip slip แปลว่าการย้ายห่วงนะคะ เราจะย้ายห่วงสองครั้งแบบนิด ย้ายห่วงแบบ purl คือแบบนี้ แต่เราจะย้ายแบบนิดนะคะ คือเข้าทางซ้ายนะคะ หนึ่ง สอง S S เรียบร้อย แล้วก็ knit two together ก็คือเราจะเอาเข็มด้านซ้ายเนี้ยเข้าไปในสองห่วงที่เราย้ายแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะคล้องไหม แล้วก็ค่อยๆสไลด์ออก เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการ เอส เอส เค ทู นะคะ เราลดไปหนึ่งห่วงฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาถัก เอส เอส เค ทู ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ถักนิดธรรมดาสองห่วงแรก ถ้าเราต้องการขอบสามอันนะนะคะ แล้วก็ S S เค ทู แบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูแบบทั้งแถวหนึ่งรอบนะคะ เมื่อกี้นี้เราก็ลด เอส เอส เค ทู แล้วก็ knit two together ตรงนี้ จากนั้นน่ะเวลาทำด้านหลังก็คือถัก purl ธรรมดา โดยไม่ลดห่วงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถถัก เอส เอส เค ทู แล้วก็ Knit Two Together เป็นการลดห่วงเอียงขวาแล้วก็เอียงซ้ายแบบนี้ได้แล้วนะคะ ถัดไปก็จะเป็นการลดห่วงแบบตรงกลางแบบนี้ค่ะ เทคนิคการลดห่วงตรงกลางนะคะ ชื่อเรียกว่า ซี ดี ดี C ก็คือ central ตรงกลาง ดี ดี ก็คือ double decrease นะคะ ก็คือ double decrease แปลว่าเราลดทีละสองห่วงตรงกลางแบบนี้นะคะ มันจะไม่ใช่การลดแค่หนึ่งห่วงต่อหนึ่งแถว มันจะเป็นการลดสองห่วงนะคะ เพราะเราไม่สามารถลดแค่ห่วงเดียวแล้วให้มันอยู่ตรงกลางได้ค่ะ มันต้องเป็นสองห่วงช่วยกันนะเพื่อให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ วิธีการก็ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ เริ่มจากการที่เราอะ ถักนิดธรรมดาไปจนถึงสามห่วงกลางค่ะ พอถึงตรงกลางสามห่วงนะคะ เราจะทำการย้ายห่วง แบบ knitwise สองห่วงนะคะ ก็คืออย่างนี้ เราจะย้ายสองห่วงนี้เลย เราจะเข้าทางซ้ายของห่วงกลางแบบนี้นะคะ เอาเข็มเข้าไปทางซ้ายของทั้งสองห่วง เหมือนว่าเราจะ knit two together อะ แต่ว่าเราไม่ถัก knit นะคะ เราแค่ย้ายห่วง พอเราย้ายห่วงปุ๊บ สองห่วงเมื่อกี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ห่วงที่สามเนี่ยเราก็ถักนิดธรรมดา จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ห่วงด้านซ้ายอะเกี่ยวสองห่วงที่เราย้ายอะ อย่างเงี้ยเหมือนเวลาเราปิดงานนะคะ เข้าจากทางซ้ายทั้งสองห่วงเลย ค่อยๆสไลด์ออกมาอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เท่ากับว่าเราลดไปสองห่วงเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ถักนิดธรรมดาได้เลย ถักจนสุดแถวนะคะ ด้านหลังของงานเราก็ถักเพิร์ลทั้งแถวโดยไม่ลดห่วงเหมือนเดิมค่ะ ถักให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากการถักนิดธรรมดาจนถึงสามห่วงตรงกลางค่ะ สามห่วงกลางนะคะ เราก็จะย้ายสองห่วงแบบนี้ เหมือนว่าจะถัก knit two together แต่เราแค่ย้ายห่วงเฉยๆ ห่วงถัดไปถัก knit ธรรมดา แล้วก็เกี่ยวสองห่วงก่อนหน้า ที่เราทำการย้ายอะ แบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการปิดงานอย่างนั้นอะ แล้วเราก็ถักนิตธรรมดาจนสุดแถว เรียบร้อยแล้วค่ะ การลดห่วงตรงกลางนะคะ เราหวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงนะคะ กับการลดห่วงแบบ knit two together เอส เอส เค ทู แล้วก็ ซี ดี ดี นะคะ ถ้าสมมุติว่ายังมีตรงไหนที่งงเนี่ย เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามได้ตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยช่วยได้นะคะ เราก็ดีใจมากๆค่ะ